ตั้งแต่เริ่มทำ โครงการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่อย่างจริงจังเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยการรณรงค์ให้คนไม่สูบบุหรี่เนี่ยนะหรือป้องกันไม่ให้เด็กก็ไปติดบุหรี่อันนี้ก็คือเป็นการสร้างเสริมสุขภาพจนตอนหลังเนี่ยนะครับกระแสโลกก็ได้รณรงค์เรื่องโรคเรื้อรังนะครับ ที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ายาสูบนั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงร่วมของโรคเรื้อรังนะครับทั้งสี่กลุ่มนะครับโรคหัวใจนะครับโรคปอดเรื้อรังโรคมะเร็งแล้วก็เบาหวานจากงานทำเรื่องรณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยมันขยายวง ขยายวงออกไปสู่ภาคีนะครับในด้านต่างๆภาคีโรคหัวใจภาคีเบาหวานภาคีโรคมะเร็งนะครับการเกิดสสสเนี่ยนะครับ ก็เป็นผลจากการที่เราได้ทำงานควบคุมยาสูบมาระยะหนึ่งในช่วงต้นๆเราก็ไปผลักดันกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบสามสิบห้าพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพคนไม่สูบบุหรี่สามสิบห้านะครับผลักดันให้มีการขึ้นภาษีเมื่อปีสามสิบหกสิ่งที่เราพบต่อมาก็คือว่าเมื่อเรามีกฎหมายแล้วนะครับเราไม่มีงบประมาณที่จะไปทำให้กฎหมายนั้นมีการบังคับใช้จริงๆตอนนี้ก็เป็นที่มาว่าเราต้องหากลไกในการที่จะให้ได้งบประมาณมานะฮะเพื่อการทำงานควบคุมยาสูบที่ยั่งยืนนะครับโอกาสที่เราตั้งมา ยี่สิบ ปีแล้วเราได้รับรางวัลเนลสันแมนเดลาเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยยี่สิบ ปีเนี่ยเราได้พิสูจน์ผลงานให้เขาเห็นว่ากองทุนนี้นะครับมีประโยชน์จริงๆแล้วสามารถทำงานได้ตามเจตนารมณ์ที่เราได้ร่างกฎหมายไว้นะครับเกราะที่จะทำให้สสสอยู่ยั่งยืนไปได้คือผลงานครับแสดงถึงความเป็นมืออาชีพแสดงถึงความโปร่งใสเพื่อองค์กรนี้จะได้อยู่ทำประโยชน์ให้แก่สังคมไทยครับ